สวัสดีครับ ผมชื่อนายสัตวแพทย์ดรกรกฎงานวงพาณิชย์นะครับ ปัจจุบันก็เป็นอาจารย์อยู่คณะสัตวแพทย์นะครับ เป็นตำแหน่งรองศาสตราจารย์ ชีวิตตอนมาเรียนสัตวแพทย์ก็สนุกนะครับ ก็สนุกเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเข้ามาตอนที่คณะกำลังเพิ่งเพิ่งก่อตั้ง ผมเข้ามาเนี่ยเป็นรุ่นที่สอง คือผมเนี่ยเข้ามาปริญญาที่สองนะครับ ผมจะเข้ามากับรหัสเป็นรุ่นที่สาม แต่มาเรียนกับรุ่นที่สองนะครับ ก็ค่อนข้างจะสนุกบรรยากาศในการเรียนก็คืออย่างที่เราชอบอะครับ พอมาเรียนก็ ทำกิจกรรม พอดีผมเป็นคนชอบทำกิจกรรมตั้งแต่สมัยสมัยเรียนปริญญาแรกแล้วนะครับ ก็พอมาอยู่คณะนี้ก็มาเป็นนายกสโมนะครับ แล้วก็ช่วยนักศึกษาในการตั้งค่ายสฟอตั้งค่ายโน่นค่ายนี้แล้วก็พานักศึกษาไปออกค่ายนะครับ ก็ ก็ทั้งการเรียนและกิจกรรมก็นับว่าสนุกมากอะไรความสุขที่สุดของการเป็นสัตวแพทย์ผมว่ามันก็คืออยู่ที่การรักษาตัวผมเนี่ยผมจะรักษาหมากับแมวนะครับ ก็ อยู่ที่เรารักษาหมากับแมวหายได้อย่างที่เราต้องการอะไรเงี้ยนี่นี่คือความสุขของเราแล้ว ความประทับใจที่สุดเลยก็คือตอนนั้นเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยผมอยู่ชมรมเทควันโด ตอนนั้นยังเป็นสัตวแพทย์ปีหนึ่งปีสองอยู่นะครับ แล้วก็ มีหมาที่เป็นโรคเขาเรียกว่าไข้หัด
เฮ้ยจริงอ่ะมันยากเกินไปนะเว้ย
มันทำไม่ได้
มันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะ
มันจำไม่ได้
อ่านน้อยหรือเปล่า
มันอ่านมาแต่จำไม่ได้ไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมา เป็นอะไรเนี่ย อืม ดูหน่อยดิ เฮ้ย ดูดิ มีขี้ตาด้วย มีขี้มูกด้วยเนี่ย
นะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วในสัตวแพทย์เนี่ยเราบอกว่าไข้หัดเนี่ยมันไม่หายอยู่แล้วนะครับตอนนั้นผมก็ก็มีโอกาสคือเนื่องจากกำลังเรียนสัตวแพทย์ปีต้นๆนะก็ยังเป็นเด็กอยู่นะครับแต่ว่าสงสารเขานะครับก็เลย consult หมายถึงว่าปรึกษากับอาจารย์ทั้งหลาย
อ่ะพี่ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ผมมีเรื่องจะปรึกษาหน่อยอะครับ
ครับมีอะไรครับน้อง
คือหมาที่ผมเจออะครับ มันมีอาการมีขี้ตา มีขี้มูกเงี้ยครับ แล้วผมเห็นสังเกตว่ามันมีอาการชักด้วยครับ พี่คิดว่ามันเกิดเกิดจากอะไรครับ
พี่ว่ามันน่าจะเป็นหัดสุนัขอะ ซึ่งโรคเนี้ยมันจะเป็นเชื้อไวรัส
อืม ครับครับ
มันจะมีอาการตามระบบประสาท
ครับ
ระบบทางเดินอาหารอะไรเงี้ยครับ
อืม
แล้วหมาตอนนั้นเป็นยังไงบ้างอะครับ
คือช่วงนี้ผมรู้สึกว่ามันมีแบบน้ำหนักลดอะครับ มันไม่ค่อยยอมกินอาหารเลยครับ ผมควรจะทำยังไงดีครับ
ถ้ามันโรคเนี้ยถ้ามันอาการมันจะถึงระบบประสาทแล้วอะส่วนมากมันจะรักษาไม่หายน้องก็ต้องคอยพยุงอาการมันต่อไปป้อนข้าวป้อนน้ำป้อนยามันอย่างเงี้ยครับ
ก็รักษาหมาอยู่ในห้องชมรมเนี่ยครับชมรมเทควันโดก็เอามานอนแล้วก็แทงให้ให้น้ำเกลือนะครับฉีดยาดูทุกวันจนกระทั่งในที่สุดเขาหาย ถึงแม้ว่าเขาหายแล้วเนี่ยแต่เขาก็ยัง คือโรคไข้หัดเนี่ยเวลาหายแล้วมันจะเป็นภาวะคล้ายๆหมาเอ๋อนะครับอย่างตัวนั้นมันก็จะเป็นลักษณะน้ำลายย้อยตลอดเวลาแล้วก็ลิ้นตกตลอดเวลา แต่มันก็ยังเป็นความความภูมิใจเพราะหลังจากนั้นมาเวลาเราเราเห็นมันชื่อเจ้าเสือนะครับเดินในอมชก็เฮ้ยไอเสือนี่ว่านี่มันก็รอดด้วยเฝ้าแทบตายเฝ้าเป็นอาทิตย์นะครับกว่าจะหายอันนั้นผมว่าอันนั้นคือสิ่งที่มีความสุขมากนะครับเพราะว่ามันเป็นโอกาสที่เราได้ทำทั้งที่ตอนนั้นเรายังไม่ได้เป็นสัตวแพทย์เต็มตัวนะครับแต่ว่าเราอาศัยอาจารย์อาศัยพี่ที่เขารู้นะครับแล้วก็ช่วยแล้วก็เพราะสมัยนั้นมันไม่มีที่เอาหมาไปฝากอะไรอย่างเงี้ยเราก็เฝ้ากันเองแล้วก็ให้น้องชมรมช่วยกันเฝ้าป้อนข้าวป้อนยา ถ้าน้องๆที่อยู่ม.ปลายเนี่ยนะครับอยากจะเรียนสัตวแพทย์เนี่ยผมจะชอบฝากเสมอว่าสิ่งแรกที่ต้องถามตัวเองจริงๆก่อนว่าเราอยากเป็นสัตวแพทย์จริงๆหรือเปล่านะครับเพราะว่าถ้าเราไม่รักสัตว์เนี่ยเวลาเราไปทำงานเนี่ยบางทีมันค่อนข้างจะยากนะครับเพราะว่าสัตว์เนี่ยพูดไม่ได้แล้วก็มันต้องอาศัยการสัมผัสหรือการอะไรหลายๆอย่างการสังเกตรายละเอียดซึ่งถ้าคนไม่ชอบหรือไม่สนใจเนี่ย เราจะไม่สามารถสังเกตรายละเอียดสัมผัสหรือว่ารับรู้ถึงความรู้สึกพวกนี้ได้นะครับฉะนั้นเนี่ยก่อนที่จะเข้ามาเรียนเนี่ยผมผมอยากจะให้น้องๆลองถามตัวเองก่อนว่าเราเนี่ยอยากเป็นสัตวแพทย์จริงๆไหมถ้าคำตอบทันทีว่าใช่เนี่ยเลือกเลยครับ แต่ถ้าคำตอบว่ายังเอ๊ะยังบวกลบคูณหารเป็นก็ดีไม่เป็นก็ดีก็ลองคิดลึกๆก่อนนะครับเพราะว่ามันอาจจะไม่เหมือนวิชาชีพที่ลงท้ายด้วยแพทย์อีกสองแขนงนะครับมันอาจจะมีความแตกต่างกัน แต่เป็นวิชาชีพที่สนุกครับเรียนแล้วไม่เครียดคือเนื่องจากสัตว์เนี่ยมีเยอะแยะมากมายนะครับก็จะได้เห็นประสบการณ์อะไรที่แตกต่างมากมายแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยอนาคตของวิชาชีพสัตวแพทย์เนี่ยมันไม่ได้เป็นแค่สัตวแพทย์อย่างเดียวนะครับเรามีทั้งหมอสัตว์เล็กหมอสัตว์ใหญ่หมอม้าหมอสัตว์ป่าซึ่งน้องๆอาจจะเคยเห็นหมอสัตว์ป่าที่เขาอยู่ในทีวีหมอช้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือหมอสวนสัตว์หรือหมอสัตว์น้ำนะครับซึ่งสายงานของวิชาชีพเนี่ยเยอะมากมีให้เลือกเยอะนะครับแต่ผมมองแล้วว่าทั้งหมดแล้วเนี่ยคงพื้นฐานคงหนีไม่พ้นว่าน้องจะต้องรักสัตว์หน่อยนะครับแล้วเราถึงจะไปได้ดี
หลักสูตรของคณะสัตวแพทยศาสตร์เนี่ยค่ะจะเป็นหลักสูตร หก ปีค่ะที่นักศึกษาจะต้องแบ่งเรียนเป็นหลักสูตร หนึ่ง สอง สาม ก็คือในชั้นปีแรกเนี่ยจะเป็นวิชาพื้นฐานค่ะหลังจากนั้น สอง ปีถัดมาก็จะเป็นเกี่ยวกับกลุ่มพรีคลินิกค่ะแล้วพอเป็น สาม ปีสุดท้ายก็จะเป็นกลุ่มคลินิกค่ะซึ่งนักศึกษาจะได้เวียนในทุกๆสปีชีส์สัตว์นะคะสำหรับนักเรียนที่สนใจที่จะเข้าศึกษาในคณะสัตวแพทยศาสตร์นะคะสามารถที่จะศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากเว็บไซต์ของคณะสัตวแพทยศาสตร์ ดับเบิลยู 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 ดอท เวท ดอท ซี เอ็ม ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช หรือติดต่อที่งานบริการการศึกษานะคะคณะสัตวแพทยศาสตร์คณะเราตั้งอยู่ที่วิทยาเขตแม่เหียะค่ะ